อย่างที่ทราบกันดีครับว่าทาง Roblox เพิ่งจะอัปเดตนะครับระบบแบ่งกลุ่มอายุแชทในประเทศไทย แต่มันก็ได้เกิดเรื่องซะแล้วครับ ซึ่งเรื่องนี้ครับมันเกี่ยวข้องกับการที่ว่ามีผู้หญิงครับคนหนึ่งถูกผู้ชายครับคุกคามทางเพศนะผ่านทางโซเชียลส่วนตัวครับหลังจากที่พวกเขาได้คุยรู้จักกันผ่านทางเกม Roblox ซึ่งเรื่องนี้ครับเหยื่อครับได้ออกมาโพสต์ในกลุ่ม Facebook Roblox ไทยกลุ่มหนึ่งแต่ผลปรากฏว่าโพสต์ดังกล่าวครับถูกลบโดยแอดมินครับคำถามก็คือมันเกิดอะไรขึ้นครับกับเรื่องนี้และเรื่องนี้ครับมันเป็นยังไงในคลิปวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับแต่ว่าก่อนเข้าเนื้อหาคลิปในวันนี้ครับเช่นเดิมใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วใครชื่นชอบช่อง BadForm ฝากซื้อตุ๊กตา BadForm ครับ UGC Item รวมถึงเสื้อ BadForm ในกลุ่ม Roblox ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับโดยที่มาของโพสต์นี้ครับมาจากกลุ่ม Roblox พูดคุยหาเพื่อนเล่นนะซึ่งเป็นกลุ่มคนไทยเอาตรงคือกลุ่ม Roblox เนี่ยกลุ่มคนไทยครับมันก็มีหลายกลุ่มนะครับกลุ่มนี้เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ผมมองก็คือน่าจะเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดอันดับที่สองครับใน Facebook นะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มที่มีคนเนี่ยโพสต์กันถี่มากนะครับซึ่งได้มีผู้หญิงคนหนึ่งครับออกมาโพสต์ครับในกลุ่ม Facebook โดยเธอครับก็เขียนใจความประมาณว่าเป็นการเตือนภัยนะครับโดยเธอครับบอกนะว่าเธอครับรู้จักกับบุคคลในภาพซึ่งดูจากภาพนี้คนในภาพแต่งตัวแม่ใหญ่นะครับผมไม่ขอพูดว่าคนแต่งแม่ใหญ่ไม่ดีหรือว่าอะไรนะครับเพราะว่าสุดท้ายอ่ะการแต่งตัวครับคือมันไม่ใช่สาเหตุหลักนะซึ่งเธอบอกครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาครับมีผู้ชายครับก็คือคนในภาพมาขอให้เธอครับช่วยแต่งตัวภายในเกมซึ่งเธอครับก็คุยครับแล้วก็ช่วยตามปกติแต่ว่าพอแต่งเสร็จครับอยู่ดีๆฝ่ายชายคุยเรื่องลามกอนาจารครับแล้วก็เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมคือเริ่มท่าไม่ดีแล้วแล้วเธอครับก็ยังคุยต่อไปนะครับจนกระทั่งฝ่ายชายครับเปิดภาพอวัยวะเพศครับของตนให้เธอดูซึ่งตรงนี้ครับเป็นจุดที่เธอเนี่ยเริ่มไม่โอเคครับกับผู้ชายคนนี้ที่คุยด้วยครับผ่านในเกม Roblox คือพวกเขาเนี่ยไปคุยกันต่อนะครับผ่านทางตัวของ Facebook Instagram ซึ่งอันนี้คือผมไม่ได้บอกว่าการคุยผ่าน Facebook Instagram เนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ผิดนะครับคือมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรเลยเวลาคุณเล่นเกมนะกับคนอื่นนะครับใน Roblox ซึ่งเหยื่อครับเธอก็บอกว่าเธอรู้สึกแพนิคมากๆคือฝ่ายชายเป็นคนที่ดูท่าครับว่าเป็นอาหวังครับแน่นอนเธอรู้สึกว่าไม่โอเคครับคนนี้เนี่ยอันตรายมากซึ่งฝ่ายชายครับหลังจากที่ทราบเรื่องนี้เนี่ยก็พยายามขอโทษขอโพยครับแต่สุดท้ายครับฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมนะเป็นเหตุครับที่โพสต์นี้เนี่ยปรากฏครับในกลุ่ม Facebook Roblox ไทยนั่นเองสำหรับหลายคนที่อยากทราบนะครับคือทั้งเหยื่อครับแล้วก็คนทำผิดเนี่ยอายุเกินสิบแปดปีทั้งคู่นะครับคือไม่ได้เป็นเปโดนะแต่อย่างใด เป็นเพราะว่าทาง Roblox แกเพิ่งอัปเดตด้วยครับกับระบบแบ่งกลุ่มอายุแชททำให้การที่แชทภายในเกมเนี่ยมันเจอกับคนใกล้เคียงกัน อันนี้ผมแอบชื่นชม Roblox นิดหนึ่งกับอัปเดตใหม่ แต่อย่างไรก็ตามอ่ะปัญหาดังกล่าวก็ยังเกิดนะครับ เพราะว่าทั้งสองคนเนี่ยไปชวนคุยนะกันนอกแพลตฟอร์ม โดยทางฝ่ายหญิงครับก็บอกนะว่าเธอครับวางแผนนะจะแจ้งความฝ่ายชายครับกับเรื่องนี้ ด้วยความที่ว่ากฎหมายครับการคุกคามทางเพศเพิ่งจะอัปเดตใหม่ด้วยนะครับ เรื่องนี้ครับสามารถแจ้งความได้นะ แต่แทนที่เรื่องครับจะจบแค่นี้ครับกลายเป็นว่ากลุ่มที่เธอครับไปโพสต์เตือนภัยเนี่ยอยู่ดีๆครับโพสต์ดังกล่าวถูกลบโดยทางแอดมินกลุ่มครับแล้วก็ตัว Facebook Account นะครับถูกทางแอดมินกลุ่มครับแบนนะครับหนึ่งเดือน ซึ่งมาถึงตรงนี้ครับหลายคนก็เริ่มงงครับว่าทำไมแอดมินกลุ่มถึงต้องออกมาแบนโพสต์นี้ด้วย คือคนที่ทำเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับแอดมินหรือเปล่าแอดมินปกป้องทำไม โดยทางแอดมินของกลุ่มนี้ครับก็ได้ออกมาตอบกลับกับเรื่องนี้นะหลังจากที่ผมโพสต์ถึงเรื่องนี้ไปนะครับแล้วก็ออกไปตอบกลับนะครับกับเจ้าของโพสต์นะครับดราม่าที่โดนคุกคามทางเพศนะซึ่งทางตัวของแอดมินครับคือมาตอบกันเนี่ยเยอะมาก คือผมไม่ชัวร์ว่าใครแอดมินจริงแอดมินปลอมนะ เพราะว่าบางคนก็เห็นอยู่ครับว่าเป็นแอดมิน แต่บางคนนี่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนนะว่าเป็นแอดมินกลุ่มนะครับ แต่ถึงแม้ครับจะมาพิมพ์กันเยอะนะ แต่ใจความของเนื้อหาครับแล้วก็สาเหตุเนี่ยมันคือคนละอย่างกันเลยนะครับ แต่ว่าก็พอสรุปใจความได้ว่าสาเหตุครับมันมีสองสาเหตุ สาเหตุที่หนึ่งครับคือกลุ่มตอนนี้เนี่ยมันติดเหลืองอยู่ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่ม Facebook เดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าโพสต์ภาพหรือโพสต์ข้อความครับที่ไม่เหมาะสม ตัวกลุ่มครับมันจะมีสิทธิ์นะติดเหลืองครับแล้วติดแดงจนกลุ่มบินได้ อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเข้าใจได้ แต่ที่มันจะไม่ make sense ก็คือโพสต์ดังกล่าวครับมันถูกลบ ในขณะที่โพสต์ที่คล้ายคลึงกันนะ คือมีภาพที่เหมือนกันกับไม่ถูกแอดมินกลุ่มลบทิ้งครับ แล้วก็โพสต์ดังกล่าวเป็นโพสต์ที่มีคนกดชอบเยอะด้วย อันนี้ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ โดยเฉพาะนะ Facebook มันไม่ได้แบนโพสต์นี้ตั้งแต่แรกครับ เหมือนเป็นแค่ข้ออ้างครับในส่วนนี้ กับอีกสาเหตุนะครับที่แอดมินทำการลบโพสต์ดังกล่าวนะครับ อันนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นสาเหตุหลัก เขาบอกนะว่าเพราะกลุ่มดังกล่าวครับเป็นกลุ่มที่พูดคุยหาเพื่อนเล่น คือฟังจากเหตุผลอันนี้อ่ะมันฟังดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่อะครับ โดยเฉพาะนะกลุ่มดังกล่าวอย่างที่ผมบอกว่าเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับ อันดับที่สองใน Facebook แต่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะความ active อะครับมันมีคน active ในกลุ่มเนี่ยกันเยอะมาก คือถ้าจะไม่ให้มาเตือนภัยเนี่ยเกี่ยวกับคนที่อันตรายภายในกลุ่มนี้แล้วจะให้เตือนที่ไหน คืออันนี้ผมสงสัยมากนะเว้ยเพราะว่าจุดประสงค์ของโพสต์เตือนภัยอันนี้นะครับมันไม่ใช่แค่การที่ออกมาเปิดเผยนะบุคคลดังกล่าวแต่มันคือการเตือนภัยครับให้กับคนอื่นภายในกลุ่มด้วยซึ่งกลุ่มนั้นเนี่ยก็มีคนเล่นเกม Roblox กันเยอะนะคือจะให้เตือนที่ไหนอ่ะเตือนในโพสต์ส่วนตัวเตือนในกลุ่มอื่นคือพอไปเตือนในกลุ่มอื่นเนี่ยคนมันก็ไม่ค่อยเห็นนะผมมองว่าการที่เตือนในกลุ่มนี้มันก็ไม่ได้ผิดอย่างใดนะผมว่าแอดมินน่ะแค่ overreact มากเกินไปกับโพสต์ดังกล่าวโดยเฉพาะนะตัวกลุ่มมันไม่ได้มีกฎอะไรที่ชัดเจนนะครับเกี่ยวกับการห้ามโพสต์ครับประมาณนี้ตั้งแต่แรกคือผมไม่เห็นเขาเขียนกฎถึงอะไรแบบนี้เลยอะแค่ใกล้เคียงสุดคือห้ามดราม่าแต่ผมไม่มองโพสต์นี้ว่าเป็นโพสต์ดราม่านะผมมองว่าเป็นโพสต์ที่เตือนภัยนะครับแล้วประเด็นคือไอ้คนที่เล่นรหัสดังกล่าวเนี่ยปัจจุบันนี้นะโดนแบนนะครับทาง Roblox แล้วนะครับแต่ผมไม่ชัวร์ว่าเขาอ่ะจะยังสร้างรหัสกลับมาได้ไหมถ้าเขาสร้างรหัสกลับมาได้อ่ะนั่นหมายความว่าคนที่มาโพสต์เตือนภัยคนต่อไปในกลุ่มนี้ครับก็จะไม่สามารถโพสต์อะไรแบบนี้ได้คือมันเป็นการตัดสินใจที่มันดูสิ้นคิดของแอดมินนะครับแล้วที่มันตลกคือแอดมินมีสิบกว่าคนออกมาให้สาเหตุที่คล้ายคลึงกันคือไม่มีใครที่พิมพ์ในลักษณะแบบคิดได้เลยครับคือทุกคนบอกนะว่าเอ้ยเราไม่สนับสนุนการคุกคามทางเพศแต่คุณก็ไม่ได้ช่วยเหลือครับหรือป้องกันนะคนที่โดนคุกคามทางเพศนะครับคืออันนี้มันเรียกว่าไม่สนับสนุนหรือไม่แยแสดีคือผมไม่อยากพูดคำนี้เลยอ่ะเพราะว่าผมมั่นใจว่าแอดมินทุกคนน่ะก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรนะครับแต่การพูดแบบนี้เนี่ยหรือการที่ตัดสินใจแบบนี้มันดูสิ้นคิดและไม่เหมือนผู้ใหญ่คิดเอาซะเลยคือทั้งที่แอดมินหลายคนน่ะเป็นผู้ใหญ่แน่ๆผมมั่นใจเพราะแต่ละคนก็น่าจะเกินสิบแปดปีกันแล้วอะครับแต่ความคิดมันเหมือนเป็นการคิดแบบตื้นๆจนผมช็อกเหมือนกันนะเพราะไอ้เรื่องของการคุกคามทางเพศบนสื่อออนไลน์เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับกฎหมายเพิ่งอัปเดตใหม่และมันติดคุกได้จริงๆนะครับผมจึงไม่เข้าใจว่าทำไมแอดมินในกลุ่มนี้ครับส่วนใหญ่และโดยเฉพาะนะผู้หญิงครับในแอดมินกลุ่มเนี่ยถึงมองว่าเรื่องแบบนี้ครับเป็นเรื่องที่ไม่ควรเอามาโพสต์เตือนภายในกลุ่มอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆเว้ยคือไม่รู้อ่ะทุกคนคิดยังไงมาคอมเมนต์นะครับคิดว่ามันไม่ควรโพสต์ไหมอะไรแบบเนี้ยในกลุ่ม Roblox คือเป็นโพสต์เตือนภัยอ่ะแต่คุณโพสต์ในกลุ่มนี้ไม่ได้มันมันควรไหมอันนี้พูดตรงๆนะครับคือผมมองว่ามันไม่ควรอ่ะมันควรจะให้โพสต์ได้เป็นการเตือนภัยคนอื่นนะครับคือเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่มันไม่มีใครอยากเจอหรอกผมเชื่อขนาดแอดมินเองอ่ะก็คงไม่อยากเจอแต่แอดมินกลับห้ามไม่ให้โพสต์ คืออีหยังอ่ะ อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมก็ขอเตือนหลายคนที่เล่นเกม Roblox นะ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับว่าต่อให้ทาง Roblox แกมีระบบแบ่งกลุ่มอายุแชท มันก็ยังไม่รอดพ้นนะ จากการถูกคุกคามทางเพศอยู่ดีนะครับ ใครที่เล่นเกม Roblox พยายามนะ หรือเป็นไปได้ อย่าไปคุยกับคนอื่นนอกแพลตฟอร์มนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาจะคิดทำอะไรบ้างนะ อันนี้โชคยังดีที่โดนแค่ในตัวของแชทนะครับ ยังไม่โดนไปไกลนะ ถึงขั้นที่ว่าพบเจอกันในชีวิตจริงนะครับ ถือว่าเป็นเคสที่โชคดีไป แต่เราไม่แน่ว่ามันอาจจะมีเคสนี้ครับ ซ่อนอยู่ก็เป็นได้ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม